เนี่ยค่ะ
ปูข้างล่างเนี่ยนะ
เนี่ยค่ะ ปลูกกระบอกเนี่ยจ้ะ
เอาเดี๋ยวบอกมัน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 ไม่หักเลย
เอาที่ตามาตีค่ะพอหลานเสียแล้วตาโมโหตาเลยมาฟันที่ตันฟันเอมาทุบอ่ะ ตอนแรกตีภาพผม ก็เลยตาโมโหก็เลยมาตีมันเลย
เห็นไหมโอ้ย
ตาโมโห
ยังอยู่
หมอปลาสัมผัสได้ถึงวิญญาณของน้องอ้ำ
ผมแตะไม่ได้เลยอ่ะ ผมก็ดูชั้นบนเลย
ชั้นบนต้องเข้าไปนู่นค่ะ
เดี๋ยวไปดูข้างบนดูห้องพระ
อืม
ผมเข้าไปผมจะแย่เลย
อืมแล้วหมอบขึ้น
กระดูกแขนเนี้ย
อันนี้กระดูกยาแม่นะคะแม่ยายของคนตาย
ไม่ได้แกไม่ได้ตายอ่ะ
แม่เป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาว ตายตั้งแต่พศยี่สิบเจ็ด นี่แหละคนนี้ที่รับมา แม่เป็นคนรับมา
ผมเข้ามาห้องแนมีผีอยู่อะแม่
ห้องนี้ใช่ไหมคะ
ห้องแนมีวิญญาณอยู่อะ
แม่เคยอยู่ที่นี่ก่อนเสียแกก็ป่วยแล้วแกก็นอนอยู่ห้องนี้แหละแล้วแกก็ไปเสียที่โรงพยาบาล
บ้านนี้ก็มีวิญญาณอยู่
อ๋อคือตัวของแกที่มารับพี่อะไรพี่บอกพี่อะไรนะ
จ้ะเนี่ยคนนี้แหละผีโลงแตก
พี่ลงแกคือพี่อะไร
ผีปู่ย่าตายายรับมาจากต้นตระกูลเขาอะพวกหนูไม่รู้เรื่องกันเลยเพิ่งจะมารู้เนี่ยจึงเขาทัก
ผีมอนผีลงแตก
ผีมอนผีโลงแตกอะ
นี่คือ
ปีนึงต้องเลี้ยงครั้งหนึ่งคราวนี้พวกหนูไม่รู้ว่าแม่น่ะไปรับขันมาก็ไม่ได้เลี้ยงเขา
นี่มันเป็นวิญญาณที่เขาเกิดจากการที่เขารับมานี่ผมแย่
จ้ะ
นี่เขาก็ไปไหนไม่ได้อะ
ใช่
เขาเช็คอีกอีก โอ้ย แล้วแล้วแล้วที่ของพี่อะมันถึงไหน
ที่
ที่ที่บ้านหลังนี้มันถึงไหน
นู่นซุดไปโค้งนู่นค่ะ
ไปไกลไหม
ไม่ไกลค่ะอยู่ตรงนี้ค่ะ
ผมก็เดินดูหน่อย
ไป
แล้วไปดูต้นมะขามด้วยค่ะแม่ชีเขาก็ทักไว้ว่า
อืมอืม
ได้ได้ได้
แกฟังแล้ว
ต้นชีวา
ต้นมะขามเทศเนี่ยค่ะ
ใครทักอ่ะ
แม่ชีทักมาจ้ะแล้วก็ตรงกับชาวบ้านที่เขารู้ที่เก่าดั้งเดิม
เอ้า
เนี่ย
ก็มะขามเทศก็ไม่ใช่ใหญ่มากมายนะพี่
จ้ะ
เลยเขาตัดเลยเลยเลยตัดด้วย
ไม่แล้วพี่ ไม่มีอะไรอะพี่
ว่าเป็นปู่ขาว
ถ้าไม่มีอะไรพี่ไม่มีพี่ถ้าถ้าไม่มีมันก็จะเกิดอาการต่อต้านเมื่อกี้
กับหัวโขน จ้ะ
เนี่ยคือพี่จุดรักเนี่ยมันเกิดจากอะไรด้วยอ่ะมันเกิดจากที่แม่ของพี่นะไปรับไอ้พีนั่นแหละ ที่มันเล่นงานอยู่อะ
ผีโลงแตก
พี่ลงแตกแหละที่ปัญหาทั้งหมดอะ ผ่านที่แม่รับไปไหน
ผ่านผ่านที่ว่ารับผีโลงแตกอ่ะ
อยู่ไหน
ของที่ว่าอุปกรณ์ของเขาค่ะที่ก็ทวงค่ะ
เนี่ยพอวางนี่
แล้วอันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้คือขันที่เขาทำ
ขัน ขันเงินที่ว่าเขาทักเอาไว้ค่ะ
ใครทักอ่ะ
ที่ลูกพี่ลูกน้องกันฝันน่ะว่าแม่รับขันมาเขาฝันเห็นพวกหนูก็ไม่รู้เรื่องกันพอพี่ลูกพี่ลูกน้องทักมาก็ถึงมารู้ว่า เนี่ยขันลูกเนี้ยแม่เป็นคนเอามาจริง แต่ก่อนไม่ได้ใส่ใจก็คิดว่าเป็นสมบัติที่ยายให้แม่มาอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ใส่ใจ
พี่และอีดาพวกเนี้ยก็คือที่ว่าเขารับของเขามา
ใช่ค่ะ
จ้ะเขาก็มาของเขาเองค่ะ
เอามาควบเนี่ยเอามาหมดเนี่ยเหมือนก็
ว่าเขาเขาจะทวงคืนเขาเขาบอกจะทวงคืน อืมเขาพูดยตยายค่ะ
ต้นตระกูลครับต้นตระกูล
เขาคงจะเอาขันเนี่ยทำพิธีอ่ะแล้วเราไม่รู้เอามาแล้วก็มาเก็บเอาไว้ไม่ได้ทำพิธีไม่ได้อะไร
ของที่เอาของเขามานะคะแต่มาจากบ้าน
เอามาจากชัยภูมิบ้านเก่า
ที่เขารับมา
ก็คือ ยายแม่ของที่ว่าผมให้รูปที่ว่าตัวกระดูกเจดีย์ใช่ไหม
แม่ยาย จะ ใช่
คนนั้นใช่ไหม
อ่าคนนั้นรับมา
นั่นคือเขาเสียไปกี่ปีแล้ว
ตั้งแต่พศยี่สิบเจ็ด
กี่ปีฮะ
สามสิบเอ็ดปี
สามสิบเอ็ดปี
จนลูกพี่ลูกน้องมาฝันกันเมื่อปีเนี้ยฝันว่าเรื่องอย่างเงี้ย ไม่มีใครรู้เรื่องอะไรแล้วบ้านมันไม่มีอะไรเหมือนก็ไม่มีอะไรดีเลยอ่ะ เป็นเรื่องเป็นราวมาเรื่อยแบบอยู่กันไม่มีความสุข
พี่
จนกระทั่ง
ชายงั้นอ่ะ เดี๋ยวเอาของเนี่ย ขึ้นไปทำพิธีตรงหน้าแก
ค่ะ
แล้วก็เอารูปลูกชายเนี่ย ตั้งไว้ตรงหน้าแกหมดเลย
จ้ะ
หมอปลา
ไม่ต้องเอาแต่
เริ่มอธิบาย
เออของของ
รูป
ถึงการทำพิธีในครั้งนี้ครับ
ของไม่ต้อง เอาแค่กระดูกกับรูปเนี่ย แล้วพี่ก็ดึงไส้สิ้นนะ เออเอามาผูกอะตรงที่ว่า น้องอะ
ผูกคอตายจ้ะ
ผูกคอตายอะ ดึงไปข้างบนตรงห้องเมื่อกี้ที่ว่าผมเข้าไปแย่เพราะวิญญาณอยู่ตรงนั้นอะตัวรักอะ
ป้าหนุ่นสาย
ดึงไปเลย
อ่าดึงไปดึง
สิญจน์
ใส่พี่ดึงไส้สิ้นเนี่ยผูกจากตาที่ว่าน้องผูกคอตาย ดึงไปถึงนั้นขึ้นตรงนั้นเลย
หมอปลา
คุณครูครูขึ้นไปเอาไปห้องยาย
ให้ชาวบ้าน ช่วยกันโยงสายสิญจน์
ไปห้องไหนเลยครับ
จากจุดที่น้องอ้ำเสียชีวิต
เนี่ยหมอปลา มีดที่ใช้ฟัน
ขึ้นไปยังห้องชั้นบนเพื่อทำพิธี
ฟัน เอาจานหมากมาด้วย
พี่เอาน้ำออกก่อนเอาน้ำออกเอาน้ำออก พี่อันนี้ไปไปคลองรูปท้ายรูปลูกลูกลูกชาย
ไม่เอาเลย
พี่ขอโทษนะ
ถอนนั่นไปแล้วออก
แล้วไอ้ตอนที่ว่าพี่อยู่บ้านหลังเนี้ยมาตั้งนานหนมอะแล้วพี่ไม่เคยถามก็หรอกว่าพวกอีดาพวกเนี้ย ใครเอามา
ไม่ได้ถามเลย
นี่แหละแม่เอามา
จนเขาทักแล้วเนี่ยถึงมาไล่ดู
ไม่ใช่แล้วมันเอาของพวกเนี้ยเอาวางไว้ไหน
เก็บเอาไว้ไหนอันนี้ของแม่
เก็บไว้ในห้องนู้นนะห้องน้องอ้ำน่ะเพิ่งเอามาน่ะ
น่ะเอาไว้ห้องคนตาย
เออไว้ห้องคนตายนะพอเขานั่งเสร็จแล้วก็ยังเอามา ไว้ห้องนี้
พี่ จุดธูปดอกหนึ่งนะแล้วก็เทียนเล่มหนึ่งแล้วก็บุหรี่เนี่ยจุดแล้วก็บอกแม่ว่า เอออะไรที่แม่รับวันเนี้ย เพราะว่าพี่อ่ะไม่สามารถมีปัญญาสืบทอด สิ่งเนี้ยไหนหรอก
จ้ะ เทียนลูกเทียนขาวอยู่ข้างล่างไอ้เทียนเทียนเหลืองอยู่ เทียนนั้นก็แกะได้ จ้ะ แม่ก็ไม่เคยบอกไม่เคยเล่าให้ฟังสิ่งทุกอย่างที่แม่รับมาจากยาย
กุมารของใครครับ
น้องอ้ำเขาเอามา
ลูกๆไม่สามารถรับ
ไปรับมา
หรือดูแลต่อ
รับมาจากไหนพี่
จากญาติกันอะ ญาติให้มา
ขอให้แม่อโหสิกรรมด้วย
จะมา เล่าเรื่องให้ฟัง
แล้วก็มาฝันว่าบ้านจุดพลุฉลองงาน
ใครคนเนี้ยนะ
นะครับอ่ามาพี่วันเอาขยะมาฝั่งนี้
ฮัลโหล
อ่าอ่า
เอ่อพี่พี่ฟันว่าไงเกี่ยวกับครอบครัวเนี่ย
อ๋อหนูอยู่กรุงเทพอะนะหนูฝันเห็นว่าเอ่อที่บ้านเนี่ยมันมีขันต้นตระกูล ซึ่งมันเป็นขันที่ตกทอดมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายอะค่ะ
ครับ
แล้วเขาก็บอกว่าให้
หมอปลา
ไปตามเอาเงินเนี่ยที่อยู่ในขันน่ะ
ได้พูดคุยทางโทรศัพท์กับญาติคุณจิมยง
ตั้งแต่รุ่น
เรื่องรายละเอียดของการ
ปู่ย่าตายายมันก็จะใส่เพิ่มพูนกันขึ้นมาตลอดอะ
รับขัน
แล้วทีนี้ป้ากิ่งอ่ะเขาเอาเอาเงินที่อยู่ในขันเนี่ยไปแจกให้คนอื่นไปหมดเขาบอกว่าให้ไปตามเอากลับมา แล้วก็มีตุ๊กตาสองตัวก็คือเป็นตุ๊กตา เป็น ตุ๊กตาเอ่อบรรพบุรุษอ่ะมันมีสองตัวคือตัวผู้กับตัวไอ้ผู้หญิงกับผู้ชาย ก็คือให้ไปเอามาแล้วก็ให้มีงานตีเหมือนกับเอ่อต้นตระกูลเคยเคยทำมา ถ้าไม่งั้นน่ะเขาก็จะ มาเอาคนเนี่ยไปเรื่อยๆ
อ๋อ พี่ยังกรณีพวกเนี้ยปู่ย่าตายายเขามาอยู่หมดหรอกแต่ไอ้วิญญาณพวกเนี้ยที่เขามาเลี้ยงเนี่ยถ้าไอ้ตัวนั้นไม่อยู่มากๆเนี่ยบางตัวมันก็จะไปพูดไปเกิดทีนี้บอกอย่าไปพูดไปเกิดแล้ววะมันก็ต้องหาตัวเปลี่ยนตัวตายตัวแทนไง
ใช่จ้ะ
นี่มันจะมีความหมายไปนี่นะครับพี่ ถึงมันเอา ชีวิตลูกเปีย พี่
เป็นรุ่นหลัง
ผมขอได้ชื่อหน่อยดิขอชื่อหน่อยดิแค่ชื่อไอ้ไอ้ไปผมว่า
จดชื่อ แม่ ชื่อแม่ใช่ไหมคะ
ใช่
มีชื่อคนนี้อ่ะ
นางทมเรืองจากนะคะจดไว้
จด นางทมเรืองจาบ จดสิลูกไอ้จดสิ
ปากกาเก็บไปปากกาอยู่ตรง
ครับ
ปากกาอยู่นี่ก็มี ปากกาอยู่กับยุก็มีกระดาษกระดาษใช่ไหมมันไม่หากระดาษ
อ่า
อันนี้จดมา แล้วเมื่อกี้เขาบอกให้ตามไปเอาเหรียญอันนี้
ไม่ต้องพี่
เราไม่รู้ว่าใครเอาไปบ้าง
เออมามาเรา
เอากระดาษ เจอได้แล้วค่ะ
ทำลาย
มีคอนไหม
คอนคอน
อ๋ออยู่ตรงนั้นแหละ ใหญ่หัว แก้ นี่ไง
พี่ก็ทุบดอกหนึ่งด้วยครับขอทุบดอก
ทุบดอกนึงหนึ่งดอก
นะโม
เมื่อเตรียมการทุกอย่างเสร็จหมอปลาจึงเริ่มทำพิธี
พี่จุดถวยผมให้สิบหกดอก ก็ได้หมด คือพี่ลูกชายอะเกิดสิบมกสิบสามมกราใช่ไหม
จ้ะ
แล้วก็แต่งงานสิบสามมกราเหมือนกัน
จ้ะ
ลูกชายเกิดวันอะไรอะ
เกิดวันพุธกลางคืน
วันพุธกลางคืนแล้วก็แต่งงานสิบสามมกรามันตรงวันอะไรอะ
เช้า ตรงกับวันศุกร์
วันศุกร์ นี่เอาวันเกิดตัวเองมาแต่งงานนะ ไม่ได้พี่มันจะมีตัวแทนตัวตายไง
จ้ะ
ขอเทียนเขาได้ไหมพี่ทำน้ำมนต์นะคือเรื่องของเรื่องอะพี่เป็นลูกคนเล็กมันก็จะรับสืบทอดทายาทต่อแหละ
ค่ะ แต่ไม่อยากรับ เพราะเราทำไม่ได้
ไม่พี่มันมันใช่ว่าเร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 าทำไม่ได้มั้ยคือบางสิ่งบางอย่างเนี่ย เออ การเลี้ยงภูตผีปีศาจเนี่ย มันไม่ใช่ของดี
ค่ะ
คือแต่ว่าไอ้ถ้าการทำดีเนี่ยในเราฟาร์มดีเนี่ยแผ่กุศลของเขานั้นนั่นคือสิ่งที่มันถูกแต่มาจัดงานเนี่ยเลยมาล่ม สัตว์ที่มีชีวิตอ่ะแต่อะไรไปฆ่าเขาเนี่ยเราเอามาเส้นไว้กับดวงวิญญาณตรงเนี้ย
ค่ะ
ดวงวิญญาณเนี้ยเขาต้องรับเวรรับกรรมต่อ เขาก็ไม่หลุดพ้น พี่เข้าใจไหมแต่ว่าการสร้างกุศลนะจากการสร้างความดีเนี้ยกุศลตัวเนี้ยมันสามารถอะ ไปให้กุศลเขาแทนเมื่อให้เขารับบุญอ่ะเขาจะหลุดพ้นได้ง่ายถ้ามันยังเรียนเรียนกันมานี้ต่อไปเนี้ย ต่อไปมันมันก็ไม่หวานสิ้นสุดเราก็ต้องสร้างบาปจริงไหมฮะ
ค่ะ
ก็คือการเอาเนื้อสัตว์นี่มาเส้นไหวเขาว่ามันก็ไม่เป็นมันก็ไม่เป็นมงคลกับครอบครัวเราอยู่แล้ว
ค่ะ
ดีเลยพี่ทอนล่างทอนโคนอะ
นี่ว่า
บางสิ่งบางอย่างเลิกได้เลิกพี่ฮะ นะโมตัสสะพระอินทร์พระพรหมพระยมพระกาลพระจตุโลกบาลพระโมคคัลลานยามพระสารีบุตรพระพุทธกุศลโทพระโกณคัมโนพระพุทธกัสสะพุทโธสิทธิธัมมัง สิทธิกาลยตถาคโตสิทธิลาภนิตังตตังสิทธิเตโชชโยนิจนิกัมมังตุสิทธิเมสัพพสิทธวันตุเต เออพ่ออยู่ไหน
พ่อ
ที่พ่อพ่อเอาน้ำมนต์เนี้ยไปกับผมตรงที่ว่าน้องผูกคอตายก่อน
หมอปลาให้คนในครอบครัวนำน้ำมนต์ไปประพรมตรงจุดที่น้องอ้ำเสียชีวิต
เอาเลยพี่
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขอบุญกุศลที่แม่ได้ทำวันนี้
คุณจิมยงกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับน้องอ้ำและแม่ของเธอเป็นครั้งสุดท้าย
แล้วพี่เอาน้ำมนต์กับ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 ผมตาม
หมอปลาให้คนในบ้าน
ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรเด้อลูกเด้อ
นำข้าวสาร และน้ำมนต์ที่เหลือไปโปรยและประพรมภายในบริเวณบ้าน เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นพิธีในวันนี้ครับ
ความช่วยเหลือเรื่องที่ว่าลูกชายก็เนี่ย ฆ่าตัวตายฮะ แล้วเขาคิดว่าวิญญาณลูกชายเขาเนี่ยยังไม่ไปไหน แต่อีกอย่างหนึ่งอะพี่อยากเขาไป ให้ใครดูไม่ทราบว่าบ้านหลังเนี้ยอยู่กันไม่ได้เพราะมันมีวิญญาณอยู่ข้างล่าง พื้นบ้านหลังเนี้ย แกก็เกิดความเครียดแล้วแกก็ให้ผมมา ขอความช่วยเหลือจากผมอะครับเออมาครั้งแรกอะไม่สัมผัสไปเป็นตามที่เขาบอกเลยอะไม่เจออย่างที่เขาบอกแต่กลับไปเจอสถานที่ที่ว่าแย่ก็คือตรงที่ว่าตัวของลูกเขาพี่กันเนี่ย ผูกคอตายและไปเจออีกจุดหนึ่งก็คือบนห้อง แต่มันตรงตามก็ที่ความฝันของอีกอีกคนหนึ่งอะบอกว่าที่บ้านเนี่ยต้องมีการรับเลี้ยงบูชาผีโลงแตก ถ้าไม่ทำอะครอบครัวก็จะมีการสูญเสียชีวิต ตรงนั้นนะคือจะตรง กับสิ่งที่ฝันแต่ที่ว่า ไปหาหมอดูมาแล้วก็ทักมาเนี่ยตรงนั้นคือไม่ตรงเลยผมไม่สามารถ ไปสัมผัสกับวิญญาณได้เลยว่าตรงต้นมะขามเทศมีวิญญาณอยู่ในบริเวณพื้นบ้านเนี่ยมีวิญญาณอยู่ตรงเนี้ย ไม่มีแต่กลับไปเจอตรงที่ว่าตรงกับฝ่าฟันกับพี่คนหนึ่งที่เขาฟันเห็นนะฮะ เออพี่คือคนสมัยเก่าเนี่ยใครเขาบอกว่าอะไรดีเนี่ยคนเราเนี่ยจะหลับเพราะสมัยเก่าเนี่ยการศึกษาหรืออะไรแต่เนี่ยมันจะไม่ทั่วถึงกันใครเขาพูดอะไรดีมีอะไรดีคือรับของผู้ชาหมดโดยไม่คำนึงถึงว่าหลังจากที่ตัวเองอ่ะสูญเสียชีวิตไปแล้วเนี่ย คนรุ่นหลังเนี่ยจะต้องมารับผิดชอบต่อเพราะสิ่งที่รับพวกนั้นอ่ะมันจะเป็นเงาติดตามตลอดชีวิตถ้ามันเกี่ยวข้องกับพวกภูตผีปีศาจหรือวิญญาณพวกนี้ฮะ นั่นคือเกิดจากความเชื่อในสิ่งที่ผิดและคนที่รับผิดชอบก็คือเด็กรุ่นหลังหรือว่าคนรุ่นใหม่ที่ต้องมารับกรรมต่อไงครับลูกชายที่มาครั้งแรกเนี้ยเขายังอยู่เขายังไปไหนไม่ได้เขาก็ยังอยู่บริเวณที่ว่าเขาใส่ผ้าเนี่ยรัดคอเขาวะ และที่มาทำพิธีวันเนี้ยเราก็ต้องการปลดปล่อยให้ตัวของลูกชายเขาเนี่ย ไปรับกุศลเพื่อให้ลูกชายเนี่ยหลุดพ้นจากตรงเนี้ย ไปผุดไปเกิดตามหลักคำก็คือเวียนว่ายตายเกิด ทีเนี้ยตัวของแม่เองเนี่ยก็เกิดความคิดว่าลูกชายเนี่ย เรียกว่าฆ่าตัวตายเนี่ยกลัวลูกชายเนี่ย จะไปเกิดไม่ได้ อันนี้ผมก็บอกแกเกิดฝันสบายใจแล้วว่าไม่มีทางอย่างไรก็แล้วแต่เขาต้องหลุดพ้นแล้วมาทำพิธีให้เขาหลุดพ้นสิ่งที่เขาทำไปเนี่ยมันอาจจะเกิดจากสิ่งรอบข้างลบเป็นหาต้นตัวของเขาแล้วแต่เนี่ยเราไม่ไปคำนึงถึงเราคำนึงถึงว่าเราต้องการให้เอาดวงวิญญาณตรงเนี้ยให้เขาหลุดพ้นไปเออสิ่งที่ไม่หลุดพ้นตรงเนี้ยใช่เกิดจากที่ว่าเขาทำลายตัวเองตาย เมื่อเขาทำลายตัวเองตายเนี่ย ชีวิตอ่ะเขาเรียกว่าร่างกายเนี่ยเขาให้เรามาครบแล้วการฆ่าตัวตายเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาที่ถูกต้อง เขาจึงหลุดพ้นไม่ได้ ยังเรามาทำพิธีเนี่ยเพื่อต้องการให้เขาหลุดพ้นให้เขารู้ว่าเนี่ยเขาเนี่ยได้สูญเสียชีวิตไปแล้ว ให้เขากลับพบกับผมของเขา ผมอยากจะฝากว่าการรับอะไรมาบูชาหรือมันเป็นการเลี้ยงเนี่ยถ้ามันเกี่ยวข้องกับภูตผีปีศาจหรือวิญญาณเนี่ย เราอย่าไปรับเลย ถ้าเราอยากจะสร้างกุศลเนี่ย เราไปรับเลี้ยงคนจนๆดีฟ้าแล้วเอากุศลพวกเนี้ย มากรวดน้ำให้กับคนใต้การทำร้ายชีวิตตัวเองก็คือคนทางออกของการฆ่าตัวตายเนี่ย ผมไม่นำว่าผมไม่เห็นด้วยหรอกเพราะคนเราเนี่ยเพื่อจะสะสมบุญและบารมีมาตั้งหลายภพหลายชาติเพื่อจะเกิดออกเป็นมนุษย์ได้เนี่ยวันเนี้ยเราเกิดเป็นมนุษย์ถือว่าเป็นสัตว์ประเสริฐแล้ว เราก็ต้องทำคำว่าสัตว์ประเสริฐเนี่ยคำว่าประเสริฐเนี่ย ให้ตรงเราเนี่ยใช้เวรใช้กรรมให้มันหลุดพ้นดีฟาตัวเราเนี่ยมาทำลายตัวเองเมื่อเรามาทำลายตัวเองเนี่ย เราก็ต้องเข้าวนเวียนการไว้แต่เกิดต่อไปอีกเหลืออีกกี่ภพอีกกี่ชาติล่ะเราถึงจะหลุดพ้นเราถึงจะนิพพานได้กับพระอรหันต์ต่างๆกันได้ขอฟังกันนี้นะครับ
พี่สบายใจขึ้นจากที่ว่าห่วงลูกที่ว่าเขาผูกคอตายแล้วกลัวเขาไม่ได้ไปเกิดกลัวไม่ได้รับบุญกุศลวันนี้พี่ก็สบายใจขึ้นเยอะเลย ก็จะตั้งหน้าตั้งตาทำบุญให้เขาแล้วก็ขอบคุณ ที่หมอปลาแกกรุณามาพี่ไม่กังวลแล้วล่ะตอนนี้พี่สบายใจแล้วตอนแรกพี่ก็คิดว่าเกี่ยวกับเรื่องต้นมะขามที่มีปู่ปู่ขาวพี่คิดแต่เรื่องนั้นมาตลอดเลยวันนี้พี่สบายใจแล้วว่าไม่ใช่จ้ะแล้วเราก็แก้ถูกทางแล้วเราก็สบายใจขึ้นเยอะเลย
สิ่งที่เกิดขึ้นมันยากที่จะทำใจยอมรับ และเราไม่สามารถจะย้อนเวลากลับไปแก้ไขได้อีก เพราะฉะนั้นเราควรแก้ที่จุดหลักคือสถาบันครอบครัว ถ้ายังหันหลังใส่กันเราก็ไม่สามารถรับรู้ได้ว่าปัญหาเกิดจากอะไร เราควรดูแลเอาใจใส่ ให้คำปรึกษาและแก้ไขปัญหาร่วมกัน เพราะมันจะช่วยลดความเสี่ยงที่จะเกิดเรื่องราวร้ายๆกับคนในครอบครัวได้ครับ สำหรับคุณผู้ชมที่พบกับเรื่องราวลึกลับหรือเชื่อว่าถูกคุกคามจากฝีมือของภูตผีสิ่งเหนือธรรมชาติรายการมือปราบสัมภเวสีอาจจะเป็นอีกทางเลือกที่ช่วยคุณได้สามารถติดต่อรายการได้ตามช่องทางต่อไปนี้เลยครับ